สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำชุดที่ สาม กันนะคะ เหี่ยวเฉา ว่างขวาง สวมเสื้อ ตะกร้อ ง่วงนอน เกาะแก่ง เฉื่อยชา ข้าวสาร ความสุข เปิดขวด เยอะแยะ โชคลาภ ช้อนส้อม เน่าเปื่อย กะหล่ำปลี ไข่ตุ๋น พวงมาลัย ไฟไหม้ เมล็ด น้ำเชื่อม ละคร ธงชาติ ปรึกษา ประมาท ลำธาร กระดาษ ไข้หวัด วุ่นวาย จรวด น้ำเชี่ยว ขนมครก ผ่อนคลาย อาชีพ อาหาร ธรรมชาติ ขบวน หาดทราย เพลิดเพลิน เศร้าใจ หุงข้าว เผื่อแผ่ ซุ่มซ่าม กราบไหว้ เลื่อยไม้ เปลี่ยนแปลง กระเบื้อง เช่าซื้อ ความทุกข์ เงียบเหงา ประหลาด เพิ่มเติม เลี้ยงสัตว์ ยาเสพติด ปฏิบัติ ตลอด เหนื่อยล้า รับทราบ ทรัพย์สิน การ์ตูน หลายอย่าง ปะการัง นกอินทรี ไม้บรรทัด บรรทุก ขยับ เหลือเฟือ บันเทิง พุทรา ขยะ กระจก ไม้แขวน เขากวาง วัวควาย กระทง พิเศษ กระจาด กุญแจ ลำตัว ธนาคาร พิการ ทำโทษ อาวุธ เข็มทิศ สานเสื่อ วันพุธ ถ่ายรูป ประชุม ตกลง ปั่นป่วน ร่ำรวย เงินทอง ร่าเริง ซ้ำเติม ลูกเขย ทรุดโทรม ฟังเพลง วิเศษ เนินเขา ห่วงใย เริ่มต้น